โดยข่าวแรกวันนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารประธานการประชุมผู้นำบิมสเทคครั้งที่ 6 ท่านกล่าวถ้อยแถลงกระชับความร่วมมือร่วมกันสร้างภูมิภาคที่เจริญรุ่งเรืองและเปิดกว้างเพื่อพัฒนาความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและพร้อมรับมือต่อภัยพิบัติของประชาชน นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมผู้นำความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายสาขาทางวิชาการและเศรษฐกิจหรือ BIMSTEC ครั้งที่ 6 พร้อมผู้นำและผู้แทนสมาชิก BIMSTEC จากอินเดียเนปาลภูฏานศรีลังกาเมียนมาบังคลาเทศ โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวถ้อยแถลงเปิดการประชุมสรุปสาระสำคัญดังนี้ นายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาซึ่งส่งผลกระทบถึงประเทศไทยด้วยพร้อมขอให้ผู้เข้าร่วมประชุมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาทีเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติครั้งนี้ หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้กล่าวต้อนรับผู้นำและผู้แทนระดับสูงจากประเทศสมาชิกสู่การประชุมผู้นำบิมสเทคครั้งที่ 6 โดยเป็นความภาคภูมิใจของไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมหลังจากที่ไม่ได้จัดการประชุมแบบพบหน้ากันมาเป็นเวลากว่า 7 ปีซึ่งโอกาสสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และหารือแนวทางในการเสริมสร้างความร่วมมือและพัฒนาเศรษฐกิจสังคมในกลุ่มสมาชิกบิมสเทค ประเด็นสำคัญที่นายกรัฐมนตรีได้เสนอในที่ประชุมคือวิสัยทัศน์กรุงเทพ 2030 ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือที่จะนำประเทศสมาชิกบิมสเทคไปสู่อนาคตที่มีความเจริญรุ่งเรืองยืดหยุ่นและเปิดกว้างวิสัยทัศน์นี้ถูกออกแบบเพื่อสร้างความแข็งแกร่งส่งเสริมความเชื่อมโยงและการเสริมสร้างศักยภาพในการรับมือกับปัญหาระดับโลก นอกจากนี้เหตุการณ์แผ่นดินไหวสะท้อนถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการเสริมสร้างความร่วมมือระดับภูมิภาคเพื่อจัดการภัยพิบัติในกลุ่มบิมสเทคเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการตอบสนองต่อภัยธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะการพัฒนาระบบเตือนภัยพร้อมสนับสนุนการจัดการประชุมกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านความร่วมมือการจัดการภัยพิบัติของบิมสเทคครั้งที่ 2 เพื่อเสริมสร้างความยืดหยุ่นต่อภัยธรรมชาติ นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนในบิมสเทคโดยการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในภูมิภาคการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนและการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงสถานที่สำคัญระหว่างประเทศสมาชิกซึ่งจะช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจร่วมกันและเน้นย้ำถึงบทบาทของบิมสเทคในการส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งร่วมกัน โดยประเทศไทยในฐานะประธานปัจจุบันของกรอบ Asia Cooperation Dialogue มุ่งมั่นที่จะสร้างความร่วมมือระหว่าง BIMSTEC กับเวทีระหว่างประเทศอื่น ๆ เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค